ขออนุโมทนาบุญท่านไว้เป็นอย่างสูง นะครับ ก็ปัจจัยของท่านนะฮะขอบคุณท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ก็พวกเรามาถึงแล้วก็เดินจับใจใช้สอยก่อน
ครับสวัสดีครับ
นะครับ นะตอนนี้ก็มีพ่อค้าแม่ขายมา
ครับผมกำลังเข้างาน ครับผม
ให้ความอิ่มหนำสำราญ
ครับขอบพระคุณครับผม
กับพี่น้องนะครับ
ขอบคุณกำลังใจครับ
ที่มาชมดนตรีในวันนี้ ราคาไม่แพงนะฮะราคาไม่แพงนะครับก็เป็น อาหารที่
อ่ะบรรยากาศหน้างานนะครับสวัสดีครับพี่โสภชา
สด ใหม่ นะครับ เพราะว่าไม่ได้มา
มาถึงแล้ว ลงคลิปเพิ่งเสร็จ
เอากำไรอะไรมากมายนะครับร้านค้าแต่ละร้าน นะครับก็พวกเราก็จับจ่ายใช้สอยก่อน นะครับ อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า นะครับก่อนที่จะเข้าไปชมการแสดงดนตรี นะครับวันนี้ สิ่งที่ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งก็คือ
อยู่ตรงไหน <laughs> อ่าพี่มณีวันผมอยู่ที่
บรรยากาศวันนี้
แถววัดท่าล้อดีครับวัดอะไรนะ
นะครับพระพิรุณ
วัดอะไรนะ
บ้านเราไม่มีนะครับ
เนี่ยกำลังเข้าเข้าไปในงานครับพี่มณีวัน
แต่เครื่องเสียงเวทีผมลงอยู่ที่ไซน้อย ท่วมเลยนะครับไซน้อย นะ แต่บ้านเราวันนี้ปลอดโปร่งนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีงามนะครับได้ชมดนตรีกัน
เนี่ยผมเข้ามาในงานนะฮะ
แบบสบายใจนะฮะ
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เอง
นะครับไม่ต้องหลบฝนนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านก่อนที่เราจะไปชมดนตรีกันก็มาร่วมทำบุญกันก่อน นะครับที่ หน้างานก็จะมี พุ่มกระถินตู้บริจาคของอของทางวัด นะเราก็เชิญชวนพวกเราทุกคนทุกท่านนะครับร่วมกันทำบุญ นะ
พี่มณีวันอยู่ตรงไหนครับผม
เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเดี๋ยวก็จะมารวมอยู่ที่
แมวเศร้าสวัสดีครับ
ที่ที่เดียวนะฮะที่จุดเดียวนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่าน ทุกคนทุกท่านนะครับร่วมกันทำบุญ
โอ้โหสนามกว้างมากครับทุกคนครับ สนามกว้างมากเลย นี่บรรยากาศ ปาดสนามกว้างกว้างครับทุกคน ปาดบรรจุคนได้เป็นหมื่นนะ <laughs> หมื่นคนเลย นี่ฮะหน้าเวทีคอนเสิร์ต โอ้โหนะฮะ เออ เอานี่ครับบรรยากาศตอนนี้ โอ้โหโอ้โหเด็กเล่นอะไรเนี่ย สุดยอดเลย แมวเศร้าถามผมมาคุณวุฒิวุฒิ พี่มณีวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันงานสองครับพี่พี่อยู่งานสองใช่ไหมพี่มณีวัน ว่างมากสวัสดีครับแอดมานาคุณหัตตาสวัสดีครับผม นี่ป้าบรรยากาศดีดี งานสองบรรยากาศดีดี โอ้โห งานสองที่วงคารามายเนาะ งานแรกในวงคารามาย งานสองเนี่ยก็จะเป็นอ่า สามดาว ขนาดนี้จะแน่นไหมโอ้น่าน่าจะไม่แน่นนะพี่ <laughs> กว้างมากเลยเขาปิดสนามทั้งสนามเลย ปิดสนามทั้งสนามจริงๆ เนี่ยครับ น้องต้นข้าวมาถึงแล้วฮะนู่น รถตู้จอดอยู่ตรงนู้น เนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้ น้องต้นข้าวมาถึงแล้วไปดูน้องต้นข้าวดีกว่า อ่ะน้องต้นข้าวอยู่หน้างานแล้วนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ฮะกำลังขายเสื้อนะฮะ
มาไงเนี่ยสวัสดีครับ เปลี่ยนเสื้อด้วยจำเสื้อได้เปลี่ยน
เสื้อเดิมเมื่อกี้ใส่เสื้อแขนยาว นี่ โอ้โห สวัสดีครับป๋า <laughs> ป๋าดุด นี่ เอาขอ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 ภาพหนึ่งขอภาพหนึ่ง ขอภาพหนึ่ง อันหนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับผมขอบคุณครับ
จ้าพี่ได้ไฟ
เออ
ยังไงก็มาถ่ายให้หนู
ฮะ อ๋อถ่ายให้ด้วยนะ อ่ะโอเคเอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอ่ะป๋ามีไฟฉายส่องให้หน่อย
ท่าไหนเนี่ย
อ่ะ ป๋าป๋าเขาขอขอไฟฉายส่องให้หน่อยเออ หนึ่งสอง อะไรนะเอาเอาภาพสวยๆหนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่าโอเค ภาพสวยงามมาก
นิดนึงแล้วมาถือพ่อนิดนึง
นี่ครับผม
พี่พี่ก็ได้เออ
ฮะ
จ๋า
ฮะ อ่าเออโอเคอาถ่ายพี่ศิวกรเอานี่พี่ศิวกร นี่ครับบรรยากาศตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะฮะทีม การ์ดนะครับก็ อยู่หน้าเวทีแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับป่าดุษก็ไฟฉายประจำการ เอา เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันครับ นี่ พี่ชัยสวัสดีครับ เออ เสื้อสีฟ้าสวยดีครับพี่พนา ใช่ นี่ฮะ อ่านี่ครับ นี่คุณย่าก็
สวัสดีครับมานา
สวัสดีครับ
สวัสดี
เอาสวัสดีครับพี่มณีวัน เออพี่อยู่ตรงนี้ผมผมคิดว่าพี่อยู่นู่น
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปสองงานเลยไปสองที่
อ๋อ อ๋อ อ่ะนี่ครับขอบคุณพี่มณีวัน นะครับ ให้เสื้อผมมาหนึ่งตัวปักให้ผมด้วย เมื่อกี้ลืมลืมถ่ายคลิปโอ้ยขออภัยเด้อพี่มณีวัน ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจากใจเลยนะครับ แม้เป็นน้ำใจเล็กน้อยผมก็ยินดีนะที่ ที่จะขอบคุณแล้วก็ ขอบพระคุณจากใจนะครับที่เห็นความตั้งใจของผมเนาะในการเดินทาง ถ่ายคลิปนะฮะหรือว่าไลฟ์สดต่างๆหน้าเวทีนะครับวันนี้พี่ก็ทำเสื้อมาให้ แต่ว่าถ้ามีโอกาส ไปอู่ทองผมจะแวะไปหานะครับพี่มณีวันแล้วก็ พี่ผู้ชายเนาะ นะครับจะแวะไปเยี่ยมแล้วก็นะครับจะไป ถามความรู้สึก <laughs> อีกรอบหนึ่ง วันนี้พี่ก็ทำดีมาก พอดีผมกำลังผอมด้วยนะครับกำลังผอม ก็เลยใส่ได้ แต่ดีไม่ใหญ่เกินไป กระทัดรัดดี นะครับ ก็เลยได้ได้เสื้อมาแล้วนะครับ เอาขอบคุณครับทุกคนครับวันนี้ก็ขอให้มีสิ่งที่ดีเข้ามาเนาะ นะวันนี้ก็มาถึงที่หน้างานนะครับ ท่าล้อ วัดอะไรไม่รู้ อ่ะขอบคุณจากใจครับผม